สวัสดีครับผมแม็กนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mitsubishi นะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาพบกับ Mitsubishi Triton นะครับเป็น สี่ ประตูนะครับอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการส่งมอบในวันพรุ่งนี้แต่ว่าข้างหลังผมที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะมาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปติดตั้งฟิล์มตอนนี้เหลือแค่ฟิล์มกรองแสงนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวนี้ก่อนนะครับเขาชื่อรุ่นว่า Mitsubishi Triton นะครับ นะครับไม่ใช่ Mitsubishi Vigo Revo นะฮะคือ Triton นะครับราคารุ่นนี้ราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับที่เป็นสีขาวถ้าสีอื่นเนี่ยเป็นเมทัลลิกก็จะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับทีนี้ที่เราเห็นมันดูหล่อๆอย่างเงี้ยนะผมทำการติดตั้งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับอย่างแรกคือชุดแต่ง S Sporty นะครับ S Sporty มันเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับที่ลูกค้าเห็นนะครับเป็นชุดแต่งที่เข้ารูปนะครับเสริมให้มันดู รถมันดูหล่อขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าคนที่ขับรถแนวแนวนี้นะครับก็จะต้องหน้าตาดีนิดนึงนะครับการทำรถออกมาเนี่ย การติดสเกิร์ตแบบนี้นะครับทำให้รถมันดูแบบ โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนโครงสร้างอย่างเดิมเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะเขามีไฟโปรเจคเตอร์ให้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ให้แบบนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าหลอดอาจจะไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนให้ได้เป็นซีนอนอยากได้กี่ เค นะครับบอกมานะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับกระจงกระจังหน้านะครับยังเหมือนเดิมแต่ว่าโลโก้ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับลูกค้าอยากได้ให้เป็นสีแดงนะครับสีเหลืองสีเขียวนะครับมีทุกสีนะครับลูกค้าสามารถทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนได้ทีนี้ตัวนี้เนี่ย พละกำลังเท่าไหร่แรงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมิตซูเนี่ยเขาทำมาแรงค่อนข้างที่จะแรงจากจากโรงงานแต่ที่ลูกค้าอยากให้แรงกว่านี้นะครับทางผมเนี่ยสามารถจัดการก็คือเอาไป map ให้มันแรงกว่าเดิมได้อีกนะครับถ้าลูกค้าอยากให้แรงนะครับสามารถทำให้เพิ่มได้นะครับทีนี้มาดูฟังก์ชันอื่นๆในรถนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอาใกล้ๆกันก่อนนะครับ ล้อนะครับ ชุดเดิมไม่ใช่ล้อแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นล้อที่ที่เราทำการแถมให้ ที่เห็นเนี่ยแถมทุกทุกอย่างนะครับไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเพิ่มนะครับแถมหมดนะครับล้อลูกค้าเลือกมาเลยอยากได้ขอบสิบแปดนะครับทรงแบบไหนนะครับจะเอาหน้ายางเท่าไหร่นะครับคุยกับเราเราจัดทรงให้ด้วยนะครับโหลดจัดทรงให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกล้อหนึ่งนะครับทีนี้ข้างในรถเห็นไหมครับ มันเป็นเกียร์ธรรมดาครับตัวนี้ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดามันจะไม่ใช่ตัว ตัวสูงนะครับตัวสูงก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กุญแจรถนะครับ ก็เป็นรีโมทให้นะครับเป็นรีโมทให้แบบนี้นะครับไม่ใช่กุญแจแบบ หัวเสียบไม่ได้มีแบบเข้ามาเสียบอะไรแบบนี้ ภายในห้องโดยสารอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับปกติแล้วมันจะเป็นเบาะผ้าเห็นไหมครับ เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เดี๋ยวเรารอติดตั้งเบาะหนังให้ด้วยนะครับเบาะหนังก็จะติดตั้งให้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ระยะถึงพื้นกับรถเนี่ยถึงประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับก็จะเหมือนกับรถเก๋งทั่วไปรถรถ Xpander หรือรถเก๋งที่เราเคยเห็นนะครับแต่เพียงแค่มันเป็นรถสี่ประตูเท่านั้นเองนะครับด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาแค่นี้ได้สี่ประตูเนี่ยถูกมากนะครับแล้วเราสามารถตกแต่งให้ลูกค้าได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับก็จะดู มันก็คือสี่ประตูทั่วไปนะครับมันก็ดูกว้างขวางขึ้นนะครับก็จะไม่ได้ดูแบบว่า แคบนะครับแถมลูกค้ายังบรรทุกได้เพราะว่ามันคือกระบะดีๆนั่นเองนะครับ อ่ะไปดูด้านท้ายนะครับคันนี้ก็มีใส่ liner ติดตั้งให้พร้อมนะครับด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตตรงนี้ติดมาให้นะครับคุ้นๆไหมนะครับไปตีความมาเองนะนะครับเหมือนกันเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ลูกค้าอยากจะให้เราเพิ่ม X bar หรืออะไรก็คุยกันได้นะครับทีละอย่างนะครับสามารถคุยเพิ่มได้นะครับส่วน S Sporty นะครับก็จะเป็นแบบนี้เวลาเรามองจากด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันในห้องโดยสารฝั่งคนขับบ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นที่บอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะ เกียร์ธรรมดานะครับขึ้นรถมานะครับหน้าจอตัวนี้จะไม่มีนะครับหน้าจอไม่มีนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นหนังนะมันเหมือนเป็นพลาสติกแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือหนังนะครับ ถ้ามันดูใกล้ๆแล้วเป็นหนังนะครับมันไม่ใช่พลาสติกนะแต่เหมือนพลาสติกมากนะครับ การสตาร์ทเกียร์ธรรมดาทำไงเราต้องบิดกุญแจเหยียบเบรกทุกครั้งเออเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับถึงจะสตาร์ทได้ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์เนี่ย ก็จะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ เนี่ยเราเหยียบเนี้ยก็เป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับเกียร์อาจเป็นเกียร์เออเขาเรียกว่าเกียร์ธรรมดานะครับหก speed อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับการเข้าเกียร์ก็เหมือนกับรถ รถเข้าเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาทั่วไปเหยียบคลัตช์นะครับเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองทั่วไปนะครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นเป็นเป็นหน้าจอของของตัว ข้างในนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี นะครับเราสามารถเปิดดูช่องสามได้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ ซี เอช สาม คือเราสามารถเลือกช่องนะครับเราจะเลือกให้แบบคลื่นไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเราสามารถเลือกได้แบบนี้นะครับส่วนการปรับแอร์ปรับอะไรเนี่ยมันปรับยังไงนะครับการปรับแอร์ก็จะปรับแบบตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือเป็นลมเป่าหน้านะครับ เห็นไหมเป่าเท้านะครับเป่าเท้าอย่างเดียวอันนี้ก็คือเป็นตัวปรับพัดลมนะครับมันจะเป็นอัตโนมืออยู่นะครับก็ราคามันก็หกแสนแปดหมื่นนะครับก็ไม่แพงอ่ะนะครับแต่ได้สี่ประตูผมว่ามันก็โอเคนะครับเราก็ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android อะไรทั่วไปก็น่าจะมีอยู่นะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้คืออะไรนะครับเนี่ยไม่ให้อากาศเข้ารถนะครับอากาศไม่ใช่เป็นปุ่มกด ยูเทิร์น นะ อันนี้ไม่ใช่ปุ่มกด ยูเทิร์น นะครับเป็นแบบอากาศเข้ารถอะไรพวกนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์ของตัวนี้ที่ผมบอกเลยมันเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็คือเป็นเครื่องของ เฉพาะตัวเตี้ยนะครับมีเฉพาะตัวเตี้ยนะครับตัวสูงก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นตัวนี้ ทีนี้การบำรุงรักษารถรุ่นนี้นะครับเขาดูอะไรกันบ้างหลักๆแล้ว แทบจะไม่มีอะไรต้องทำนะครับถ้าเราเข้าศูนย์ตามระยะแต่หลักๆคือที่ให้ดูก็คือตรงตัวหม้อน้ำนะครับอย่าให้น้ำมันต่ำกว่าขีดมิลนะครับการเติมน้ำฝนเติมตรงไหนนะครับก็เติมบริเวณนี้นะครับอย่าให้มันเกินกว่า ขีดที่เขาระบุไว้ให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจที่จะซื้อรถนะครับสักคันหนึ่งครับสี่ประตูด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งลูกค้ากลัวมากเลยว่าสี่ประตูอ่ะ จดทะเบียนแพงหรือเปล่านะครับซึ่งรถสมัยนี้มันจดไม่แพงเนื่องจากเครื่องยนต์มันเพียง สองพันห้าร้อย ซีซี ปีแรกก็แถมให้ลูกค้านะครับแต่ปีที่สองเนี่ยราคาก็ได้อยู่ประมาณ สี่พัน ต่อปีนะครับปีที่สามก็ประมาณ สี่พัน นิดๆพอปีที่สี่สุดท้ายก็ สามพัน กว่าบาทนะครับการจดทะเบียนเนี่ยจะไม่ได้แพงมากเพราะว่าเนื่องจากเครื่องยนต์เนี่ย เขาเรียกว่ามันมีเครื่องที่เล็กลงนะครับแต่แรงม้ามันก็จะสูงทำให้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียค่าจดทะเบียนอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากนะครับ ระบบพับกระจกอีกอย่างหนึ่งผมลืมนะพับกระจกเนี่ย มันไม่ได้พับอัตโนมัตินะครับเราต้องกดพับด้วยมือกดตรงนี้นะครับจะมีปุ่มพับแบบนี้คือพับไฟฟ้าแหละครับเพียงแต่ว่าต้องมากดจากตัวรถเวลาล็อกรถเห็นไหมครับ กระจก ก็จะพับให้แบบนี้นะครับจะไม่ใช่ว่าเราเราดับเครื่องแล้วก็จะแบบ พับให้เลยนะนะครับต้องมีกุญแจนะครับ ทำการติดปิดไว้ให้แบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผมก็จะขอจบการรีวิวนะครับ ตัว Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยไปเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ inbox หรือเบอร์โทรด้านล่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอยากแต่งรถแบบไหน custom ให้เป็นแบบไหนมาคุยกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ